ตอนเช้าๆนี่ก็จะมีการแบบว่าไซขนเจ้าบูนี่น่าจะรออาหารเต็มที่แล้วมินก็จะมาบอกทุกคนนะคะว่าเราเตรียมอะไรให้ทั้งวันกับนกแก้วของเราบ้างมินจะแบ่งเป็นอาหารเช้ากลางวันให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันเลยดีกว่าเนาะอันนี้นะคะเอาง่ายๆเลยว่าเป็นเครื่องพะโล้ของเรานั่นเองนะส่วนมาคอเนี่ยต้องบอกเลยตรงนี้เลยค่ะอันนี้จุใจมาคอแน่นอนผักชีลาวมินจะบอกเลยนะทุกคนจะมีวิตามิน A ที่สูงมากกระตั้วกินเนื้อต้มสุกค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอข้างในดีกว่าฝนตกแล้วปะเดี๋ยวพาบูไปหลบก่อนไปเร็ว
สำเพ็งโบ๊เบ๊บลูเขากุย
Birdyard Channel.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Birdyard Channel ทุกคนคะทุกคนอาจจะเห็นแล้วนะคะว่ามินต้องตื่นตอนเช้ามินจะบอกก่อนนะคะในช่วงของวันหยุดนะมินก็จะมาอยู่กันที่นี่นะมีเด็กๆเล่นกันอย่างสนุกสนานกันเลยนะแล้ววันนี้เดี๋ยวมินก็จะทำคลิปมาให้ทุกคนดูว่าในวันหยุด 12 ชั่วโมงนี้มินทำอะไรหรือเล่นอะไรกับเด็กๆบ้างวันนี้เดี๋ยวมินจะมาแชร์ให้กับทุกคนค่ะแต่ตอนนี้ดูสิเด็กๆตอนเช้าๆนี่ก็จะมีการแบบว่าไซขนเจ้าบูนี่น่าจะรออาหารเต็มที่แล้วเพราะว่าหิวกันมากเลยนะปกติเนี่ย6 โมงเช้ามินก็จะให้เขารับประทานแล้วนะแต่วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปก็อาจจะ late นิดๆหน่อยๆนะทุกคนแล้ววันนี้นะคะเดี๋ยวมินจะพาทุกคนไปดูอาหารของเด็กๆเตรียมอะไรให้เด็กๆได้กินบ้างเดี๋ยวเราไปเจอที่โต๊ะอาหารกันเลยค่ะ เอาละค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนโต๊ะของเรานะเต็มไปด้วยอาหารมากมายมินก็จะมาบอกทุกคนนะคะว่าเราเตรียมอะไรให้ทั้งวันกับนกแก้วของเราบ้างมินจะแบ่งเป็นอาหารเช้ากลางวันให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันเลยดีกว่าเนาะอ่ะเดี๋ยวมินจะจำแนกอย่างนี้ขอแยกออกมาแบบนี้นะคะผักผลไม้สดด้านนี้ฝั่งหนึ่งก็คือจะเป็นอาหารสำเร็จรูป soft food หรือว่าจะเป็นอาหารเม็ดสำเร็จรูปหรือจะเป็นอาหารธัญพืชต่างๆนะคะเอาล่ะเดี๋ยวมินจะจำแนกอย่างนี้นะคะตอนเช้าเลยนะส่วนใหญ่เนี่ยมินก็จะให้เด็กๆได้ทานอาหารสำเร็จรูปก่อนนะทุกคนก็จะเห็นว่าเด็กๆกินอย่างอร่อยเลยหรือในบางวันเนี่ยมินจะผสมกับ soft food ซึ่ง soft food มินจะบวกด้วยวิตามินที่มินได้ใช้นะมีอยู่3ตัวด้วยกันนะคะ1ก็คือแคลซีลัก2ก็คือออมนิวิต3ก็คือโพดีไซน์3ตัวนี้นะคะก็คือมินเนี่ยให้กินกันประจำผสมกับ soft food ตัวนี้นะอันเนี้ยแล้วแต่เลยว่าใครจะสะดวกแบบกล่องใหญ่หรือว่าจะเป็นแบบซองก็มีนะคะวันนี้มินก็เอามาให้ทุกคนได้เห็นกันไปเลยเนาะ2ตัวเนี้ยมินต้องบอกก่อนนะว่ามินให้สลับเป็นบางวันนะเพื่อไม่ให้เป็นการเบื่ออาหารทั้ง2ตัวเนี้ยมินจะให้ไม่ได้ปริมาณที่เยอะมากเหมือนเป็นการลองท้องให้เด็กๆนะได้แบบเหมือนได้เคี้ยวได้กรุบกรุบผ่านไปประมาณสัก2หรือ3ชั่วโมงมินก็จะให้นี่ทานเป็นผลไม้สดวันนี้นะคะมินเตรียมผักชีลาวผักชีฝรั่งนะคะกวางตุ้งแล้วก็ดอกสโหน่นะคะต่อมาก็คือพุทรา พุทราจะเยอะหน่อยเด็กๆชอบนะคะและต่อมาบีทรูทถั่วลันเตากีวีแครอทฝรั่งแล้วอันนี้นะคะเอาง่ายๆเลยว่าเป็นเครื่องพะโล้ของเรานั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นอบเชยป๊วยกั๊กอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะต่อมาอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเน้นให้กับกระตั้วเลยนั่นก็คือถั่วรวมต้มก็จะมีประมาณนี้นะตอนเช้านะคะส่วนในช่วงรอบบ่ายบ่ายเนี่ยนะเด็กเขาจะกินดีมากเลยค่ะนี่ค่ะเป็นของโปรดของเขาเลยนั่นก็คืออาหารธัญพืชของเขานะจริงๆทุกสายพันธุ์ชอบนะชอบอาหารสำเร็จรูปนะชอบถั่วชอบแบบเม็ดทานตะวันอะไรแบบนี้นะจริงๆจะมีอีกถุงนึงนะคะก็คือถุงสีแดงก็จะเป็น exotic nut นะคะอันนี้จะให้พวกกระตั้ว อิเล็คตัสอย่างเงี้ยนะคือเหมาะกับน้องเขานะคะส่วนมาคอเนี่ยต้องบอกเลยตรงนี้เลยค่ะอันนี้จุใจมาคอแน่นอนเอาล่ะเดี๋ยวเรามาพูดแค่นี้กันก่อนนะคะวันนี้มินจะเน้นทั้งหมด3สายพันธุ์ค่ะก็คืออิเล็คตัสกระตั้วแล้วก็มาคอนะคะมาดูว่าทั้ง3ตัวเนี้ยควรที่จะรับประทานอาหารอะไรบ้างค่ะเรามาเริ่มที่นกแก้วพันธุ์อิเล็คตัสกันก่อนเลยนะคะอิเล็คตัสเนี่ยจริงๆแล้วเขาจะเน้นในเรื่องของวิตามิน A สูงมากๆแล้วก็พวกไฟเบอร์พวกนี้เขาจะเน้นมากๆเลยอะไรที่เป็นผักสีเขียวอย่างเช่นคะน้ากวางตุ้งผักชีลาวซึ่งผักชีลาวมินจะบอกเลยนะทุกคนจะมีวิตามิน A ที่สูงมากน้องให้กินดีมากเลยสำหรับอิเล็คตัสนะคะหรือว่าจะเป็นผลไม้หรือว่าเป็นผักที่มีสีเข้มที่มีสารเบต้าแคโรทีนผักผลไม้ที่มีสีเข้มก็จะมีอะไรฟักทองแครอทมะละกอมันหวานแล้วก็บีทรูทนะคะขอเสริมอีกนิดนึงนะคะมะม่วงฝรั่งอะไรเงี้ยให้อิเล็คตัสเนี่ยกินไปเลยค่ะและต่อมานะคะก็คือสายพันธุ์กระตั้วของเรานะคะกระตั้วเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของถั่วนะคะซึ่งจะเป็นแบบถั่วงอกถั่วต้มถั่วต้มสุกถั่วต่างๆทั้งหลายนะคะแล้วก็เอาไปต้มกันส่วนผลไม้ของเขาเนี่ยก็จะกินได้เกือบทุกอย่างเลยนะไม่ว่าจะเป็นมะละกอแอปเปิลเนี่ยต้องเอาเม็ดออกนะคะเพราะว่าเม็ดของเขาเขาจะมีสารไซยาไนด์อยู่อันตรายต่อนกแก้วมากทุกครั้งที่เราปอกแอปเปิลเนี่ยควรที่จะเอาเม็ดออกไปด้วยนะทุกคนฝนตกอ่ะ ผลไม้ของเขานะคะก็จะมีแอปเปิลมีกล้วยแครอทข้าวโพดมะละกอแตงกวาทับทิมถั่วเขียวหรือว่าไข่ต้มนะคะจริงๆมีอีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนอาจจะตกใจเหมือนกันว่ากระตั้วกินหรือเปล่ากระตั้วกินเนื้อต้มสุกค่ะทุกคนเนื้อต้มสุกเนี่ยก็อาจจะเป็นทูน่าในน้ำแร่อะไรอย่างนี้นะคะก็ให้น้องกินได้ค่ะและต่อมานะคะก็เป็นสายพันธุ์ของมาคอค่ะมาคอจริงๆแล้วนี่ค่ะเน้นด้านนี้เลยก็จะเป็นพวกวอลนัทฮัตเซลนัทแมคคาเดเมียอะไรประมาณนี้แบบว่าเป็นถั่วเปลือกแข็งเป็นธัญพืชต่างๆเนี่ยมาคอจะกินดีเลยมินจะบอกอย่างนี้นะคะเป็นเปอร์เซ็นต์เลยแล้วกันเนาะมาคอนะคะส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะกินธัญพืช 50-80% นะคะแล้วก็ผักผลไม้เนี่ย 20% ถึง 50% ถ้าจะเป็นนกไซส์กลางอิเล็คตัสหรือว่ากระตั้วก็จะกิน 50 แล้วก็ 50 ผลไม้ 50 ธัญพืช 50% นะคะเอาล่ะทุกคนที่มินได้บอกมานี่ก็คืออาหารหลักๆที่3สายพันธุ์ควรจะต้องมีต้องกินอะไรอย่างนี้เนอะสำหรับใครนะคะที่ไม่สามารถมีเวลาไปหาซื้อผักผลไม้อะไรอย่างเงี้ยได้นะจริงๆแล้ว Nutribird นะคะ P15 เนี่ยก็เหมาะสำหรับนกแก้วหรือว่านกไซส์ใหญ่ที่สำคัญคือเขาสามารถที่จะทดแทนอาหารที่เราได้เตรียมมาทดแทนผักผลไม้ของเราได้วิตามินต่างๆเนี่ยมีเยอะกว่าผักผลไม้ที่เราได้เตรียมมาอีกนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจริงๆให้แค่กล่องเดียวนะก็สามารถเลี้ยงได้เลยนะทุกคนคะเจ้าบูมาแล้วค่ะ <laughs> บู โอเคมาต่อค่ะ ทีนี้มีงานวิจัยนะคะ เขาจำแนกอย่างนี้ค่ะว่านกแก้วที่กินอาหารสำเร็จรูปกับนกแก้วที่กินผักผลไม้มีเปอร์เซ็นต์ต่างกันนะทุกคน นกแก้วที่กินอาหารสำเร็จรูปเนี่ยอย่างที่บอกค่ะว่าเขารวบรวมสกัดจากวิตามินต่างๆของผักผลไม้จริงๆกินกล่องเดียวเนี่ยไม่ได้กล่องเดียวตัวเนี้ยก็ทดแทนได้ทุกอย่างเลยนะทุกคนเปอร์เซ็นต์ที่ออกมาคือมีผลผลิตที่ค่อนข้างมากแล้วก็แข็งแรงลูกนกเนี่ยสามารถที่จะบินออกจากรังใช้ชีวิตอิสระได้เร็วกว่าที่กินผลไม้พวกนี้อีกนะอันนี้คืองานวิจัยสามารถเข้าไปอ่านหนังสือได้นะคะนี่ข้อมูลอ้างอิงจาก P-Star Culture นะคะอันนี้ก็ลองไปหาอ่านได้เลยนะคะทุกคนคะตอนนี้คือฝนตกมากจมูก <laughs> คือปกติแล้วเนี่ยตอนเช้าๆเนี่ยมินจะเอาเด็กๆออกมาเล่นกันอยู่ข้างนอกนะคะแล้วก็กินนี่เลยค่ะ P15 นะคะ Nutribird เนี่ยก็จะมานั่งกินนั่งเล่นกันตรงนี้ชั่วคราวก่อนแต่ว่าตอนนี้นะคะฝนตกเนี่ยมินว่ามินต้องเก็บเด็กๆนะคะเข้าไปสู่กรงนกของเราก่อนนะเดี๋ยวมินจะให้ผักผลไม้เด็กๆได้กินเลยละกันนะงั้นเดี๋ยวเราไปเจอข้างในดีกว่าฝนตกแล้วปะเดี๋ยวพาบูไปหลบก่อนไปเร็ว ตอนนี้นะคะมินก็เก็บเด็กๆเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมินจะมาเตรียมอาหารให้กับเด็กๆไม่เหมือนเชฟเลยอะโอเค ทุกคนก็จะประมาณนี้นะขอโรยด้วย อันนี้นิดนึงนะคะเพิ่มความกรุบกริบให้กับเด็กๆนะคะเลอะเทอะหมดเลยมิน โอเคค่ะเดี๋ยวเราเอาไปให้เด็กๆกันเลยนะคะป้า ทุกคนคะมินได้แยกระหว่างผักกับผลไม้ให้เด็กๆแล้วนะคะปกติมินก็แยกอย่างเงี้ยให้เขาอยู่แล้วนะคะแต่เมื่อกี้แบบเอามาแค่ชามเดียว <laughs> มินก็เลยใส่รวมกันมาก่อนนะทุกคนนะตอนนี้แยกให้น้องเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะ โอเคค่ะตอนนี้ก็ให้อาหารมื้อเช้าเด็กๆไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึงช่วงบ่ายแล้วกันนะคะป้า ถึงเวลาช่วงบ่ายแล้วค่ะถึงเวลาแล้วที่เด็กๆจะต้องมาทานธัญพืชกันนะ
ธัญพืชกัน
ดูสำเพ็งหัวทิ่มเลยเดี๋ยวมินจะมาให้อาหารกับเด็กๆในช่วงบ่ายกันนะคะ มาดูกันเถอะ อ่ะเขากุยเอาไหมลูก โอ้ไม่ทันใจดึงเองเลย <laughs> ดึงเอง ใส่ให้ เขากุยกินอะไรเลือกอะไรลูก หนูเลือกอะไรวอลนัทอีกแล้วนะคะ ทุกคนคะอย่าลืมนะคะว่าน้ำสะอาดเนี่ยควรที่จะเปลี่ยนบ่อยๆนะแต่กระตั้วดูสิไม่ค่อยเลอะเทอะเท่าไหร่นะคะแต่ว่าถึงยังไงเนี่ยมินก็จะเปลี่ยนให้พร้อมกันหมดเลยนะมาดูอิเล็คตัสดีกว่าค่ะอิเล็คตัสเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยนี่เพิ่งเปลี่ยนตะกี้เองตะกี้เลยสดๆร้อนๆเลยดูเละเทะนะคะความแข็งเนี่ยมันเบาลงมันนิ่มลงนะเขาก็เลยเอาไปจุ่มน้ำกินอย่างเงี้ยแบบไม่ติดคอนะคะมาดูว่าอิเล็คตัสกับ bluegold macaw นะคะน้ำใครจะไอก่อนกันนะคะมาดูของเจ้าบูโอ้โห ยังใสแจ๋วอย่าลืมกินน้ำด้วยนะลูกดูแอบฟังด้วยสรุปนะในอาหารทั้งวันของบ้าน Birdyard Channel นะคะที่มินจัดเตรียมให้เนี่ยตอนเช้าเราก็กินอาหารสำเร็จรูป Nutribird นะคะ P15 กินอย่างอร่อยอร่อยบวกด้วยวิตามินมินจะผสมวิตามินลืมเอามาวันนี้นะคะผ่านไปประมาณสัก2ชั่วโมงประมาณนี้นะมินก็จะเริ่มให้พวกผักผลไม้ตามความเหมาะสมของนกแก้วสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นธัญพืชนั่นเองนะคะบ้านไหนนี่ใช้เหมือนกันก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกมินหน่อยนะว่าใช้เหมือนกับพี่มินเลยอาหารเม็ดสำเร็จรูปของ Nutribird เนี่ยมีโภชนาการที่ครบถ้วนเหมาะสมกับนกแก้วแต่ละสายพันธุ์วัตถุดิบที่นำมาอัดเม็ดเนี่ยก็ได้มาจากธรรมชาติที่นกได้กินอย่างแท้จริงเลยนั่นก็คือถั่วธัญพืชผักผลไม้นะคะพลังงานที่สำคัญนั่นก็คือไขมันนั่นเองค่ะแต่ละธัญพืชก็จะมีไขมันที่แตกต่างกันออกไปนกถ้าได้รับไขมันที่มากเกินไปก็จะทำให้นกอ้วนขึ้นมาเลยนะถ้าเกิดว่านกได้รับไขมันที่ไม่เพียงพอก็จะทำให้นกเนี่ยกินเก่งมากขึ้นซึ่งจะส่งผลให้นกมีกระเพาะที่ขยายภูมิตกดูสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงและที่สำคัญก็คือแคระแกนด้วยค่ะ Nutribird ให้ความสำคัญในเรื่องของฟอสฟอรัสแล้วก็แคลเซียมรวมถึงวิตามิน A D E K ซึ่งส่งผลในเรื่องของความสมบูรณ์โครงสร้างแล้วก็ปัญหาเรื่องไข่นิ่มค่ะหลายคนอาจจะอยากรู้นะคะว่า Nutribird เนี่ยมีทั้งหมดกี่ซีรีส์นะมีทั้งหมด3ซีรีส์นะคะก็จะมี B ซีรีส์ G ซีรีส์และ P ซีรีส์นั่นเองแต่ละซีรีส์ความแตกต่างในเรื่องของเม็ดอาหารนั่นก็คือหมายถึงเหมาะแต่ละสายพันธุ์ของนกแก้วนั่นเองนะอย่าง B ซีรีส์นะคะก็จะเหมาะสำหรับ forpus cockatiel green cheek lovebird หงหยกเม็ดก็จะเล็กๆหน่อยนะคะก็จะกินง่ายเลยไขมันของเขาก็จะมีทั้งหมด 6% ด้วยกันค่ะต่อมาก็จะเป็น G ซีรีส์เหมาะสำหรับนกแก้ว parakeet ไซส์กลางนะขนาดเม็ดอาหารก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงและสุดท้ายนั่นก็คือ P ซีรีส์นั่นเองอันนี้เหมาะสำหรับนกแก้วไซส์ใหญ่นะคะนกแก้วมาคอนกขนาดกลางก็ทานได้เหมือนกันนะคะวัตถุดิบหลักๆที่เขานำมาสกัดเนี่ยก็จะมีพืชผักผลไม้ธัญพืชแล้วก็ถั่วนะไขมันของเขาก็จะมีมากสุดถึง 16% ด้วยกัน ซึ่ง 3 ซีรีส์ที่มินได้บอกมานะ ทุกสูตรก็จะไม่มีส่วนผสมของแป้งสาลีข้าวโพดถั่วเหลืองปลาป่นหรือว่ากากถั่ว เพราะฉะนั้นแล้วส่วนผสมของ Nutribird ก็จะทำให้นกสามารถย่อยและดูดซึมได้ดีเลยค่ะ และนี่นะคะก็คืออาหารที่เราได้ใช้จริงๆในชีวิตประจำวันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเพสทีส Exotic Nut แล้วก็อาหารเม็ดสำเร็จรูป P15 ของ Nutribird ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะมินก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งวันนี้สำเพ็งโบเบบูและเขากุยต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย